สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sherry Story นะคะ วันนี้เราก็จะมีวิธีการแต่งหน้ากลบรอยสิวยังไงให้เหมือนดารามาฝากให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เชอรี่เป็นสิวหนักมาก แล้วก็พวกรอยสิว พวกรอยจุดด่างดำคือเยอะมากช่วงนี้นะคะเชอรี่ก็แพ้พวกหน้ากากพวกแบบ PM 2.5 คือสิวขึ้นแบบไม่หยุดเลย พอสิวหายปุ๊บสิ่งที่ตามมาก็คือพวกรอยสิวค่ะทุกคน แล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่ารักษายากมาก แต่ไม่เป็นไรค่ะ คลิปนี้ก็จะมีวิธีการแต่งหน้ากลบสิวแบบกลบพวกแบบรอยสิวจุดด่างดำยังไงให้เนียนเป๊ะเหมือนดารามาฝากให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ง่ายมากทุกคนสามารถทำตามกันได้เลย และวันนี้ทุกคนอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนเลยนะ เพราะว่าวันนี้ก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ว่าจะทำยังไงให้แบบว่าหน้าเนียนยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม โอเคไม่เป็นการเสียเวลาทุกคนก่อนจะไปดูฝากกด1ไลค์ก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ ไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปแต่งหน้าเราต้องบำรุงผิวกันก่อนนะคะ วันนี้เชอรี่ก็เลือกใช้ตัวนี้เลย Maybelline Dark Warrior Spot Serum ซึ่งตัวนี้โฟกัสไหม ซึ่งตัวนี้มันก็จะช่วยลดพวกรอยสิวจุดด่างดำเป็นนวัตกรรมจากแดนกิมจิเลยก็ว่าได้ มันเป็นวิธีกระตุ้นซ่อมแซมเซลล์ผิวเองตามธรรมชาตินะคะ บอกเลยว่าล้ำมากๆ เพราะว่าโดยปกติวิธีนี้นะคะ ก็จะมีตามคลินิกทั่วไปเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขามาอยู่ในรูปแบบเซรั่มแบบนี้เลย แล้วเนื้อเซรั่มของน้องเขานะคะ ก็จะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้ พอทาไปแล้วนะคะ ก็จะให้ความชุ่มชื่นดี มันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะทุกคน ส่วนผสมหลักๆของน้องเขานะคะ ก็จะมีพวก microneedle นะคะ ที่มาจากฟองน้ำในทะเลก็คือตัวนี้นะคะ มันก็จะดีที่ว่าคือมันเหมือนเป็นการใช้เข็มเล็กๆอะค่ะทุกคนจิ้มเพื่อให้เกิดแผลแล้วพอร่างกายของเราเกิดแผลแล้วใช่ปะตัวนี้ก็ทำงานเหมือนกันก็คือทำให้ร่างกายของเราสร้างคอลลาเจนกับอิลาสตินขึ้นมาใหม่ แล้วมีสารสกัดอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ Dragon Blood ที่จะช่วยชะลอแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยนะคะ ปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระรังสี UV พวกมลภาวะที่เป็นพิษกับผิวช่วยลดรอยแดงทำให้ผิวเรียบเนียนยิ่งขึ้น แล้วก็มี Alpha 4 Giga ไว้นะคะ เป็นสารสกัด whitening จากพืชบนเทือกเขานะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวเรากระจ่างใสมากขึ้น ก็จะมีอีกตัวหนึ่งเลยนะคะทุกคนก็คือสารสกัดจากดอกไม้สีขาว 6 ชนิดนะคะ ตัวนี้ช่วยทำให้ผิวเราชุ่มชื่น แล้วก็ทำให้ผิวเรากระจ่างใสเปล่งปลั่งด้วย พอทาแล้วก็จะให้ความชุ่มชื่นดีเนาะ ทุกคนสังเกตหน้าของเชอรี่ได้เลย คือมันจะมีความแบบเงาเงาชุ่มชื่นอยู่เนาะ ไม่เหมือนตอนแรกคือแบบหน้าแห้งมากๆ ถ้าใครมีรอยสิวจุดด่างดำนะคะ เชอรี่คิดว่าตัวนี้ก็ตอบโจทย์เลย แล้วอยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครเป็นสิวอะแล้วไม่หาตัวช่วยในเรื่องจุดด่างดำนะคะ มันก็จะทำให้หน้าเราไม่ใสแล้วก็ไม่เรียบเนียนได้ ฉะนั้นเราต้องหาตัวช่วยลดพวกจุดด่างดำให้หายไปเลยนะคะ แต่ถ้าอยากให้พวกรอยสิวจุดด่างดำหายไวนะคะเชอรี่มีวิธีนะคะ ทุกคนก็คือใช้เช้าเย็นแล้วก็ใช้อย่างต่อเนื่องทุกวัน มันถึงจะเห็นผลไวแล้วก็เห็นผลมากยิ่งขึ้น และจะบอกนะคะว่า มันก็จะขึ้นอยู่ตามสภาพผิวของแต่ละบุคคลด้วย และน้องเขาไม่มีซิลิโคน ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีพาราเบน แล้วก็สีสังเคราะห์ด้วยนะคะ คิดว่าคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้เลย ยังไงถ้าใครสนใจจะหาตัวช่วยลดพวกจุดด่างดำพวกรอยสิว น้องเขาก็มาในรูปซองแบบนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 49 บาท ก็หาซื้อได้ที่ eveandboy Lazada CJ แล้วก็ Shopee นะคะอย่างที่บอกนะคะ ถ้าเกิดเรามีปัญหาในเรื่องใดก็แนะนำให้หาผลิตภัณฑ์รักษาให้มันตรงจุดนะคะ มันถึงจะเห็นผลยิ่งขึ้น โอเคเราก็ทาครีมบำรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะทาครีมกันแดดเลย ตัวนี้ก็ใช้ของมิซูมิ ตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกัน ก็จะช่วยปกป้องพวกแสงแดด แล้วก็ที่สำคัญตัวเนี้ยมันไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะทุกคน
เวลาทาครีมกันแดดนะคะ แนะนำให้ทาเยอะๆเลยทุกคน ก็คือเทมาแบบ2ข้อมือแบบนี้คือทาเยอะๆจะยิ่งดีมากเลยนะคะ แล้วก็ลองเลือกหาผลิตภัณฑ์ครีมกันแดดอะไรอะที่เหมาะกับเราก็ถึงจะดีนะ อย่างเช่นตัวนี้เชอรี่ก็คิดว่ามันเหมาะกับเชอรี่มากๆ เพราะว่าทาแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะดีค่ะ
พอทาแล้วมันก็จะกระจ่างใสขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ลงรองพื้นกันก็ฟองน้ำของคุณแก้มกี้นะคะ ก็คือโจนีว่าเนาะ เทคนิคเล็กๆเลยนะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะทำให้หน้าเราเนียนยิ่งขึ้นนะทุกคน ควรใช้ฟองน้ำนะคะ มันถึงจะเนียน บางคนใช้มือมันอาจจะไม่เนียนนะทุกคน เวลาเราลงรองพื้นควรแถบๆแบบนี้ไปนะ อย่าอย่างนี้นะ อย่างนี้มันจะไม่ค่อยเนียน ค่อยๆแถบๆลงไปออกไปแบบนี้ ถ้าเราอยากจะให้หน้าเราเนียนยิ่งขึ้นน่ะ แนะนำให้เลือกสีรองพื้นนะให้เข้ากับสีผิวเราด้วยนะคะ มันก็จะทำให้หน้าเราดูแบบ เข้ากับผิวได้ดี แล้วคือมันดูเนียน ดูแบบ smooth แต่ทุกคน <laughs> นั่นแหละ ถ้าเกิดเราเป็นรอยสิวแบบนี้ให้ใช้ฟองน้ำ tap ๆไปกดเยอะๆเลย ซ้ำๆย้ำๆให้มันหลายๆรอบ เดี๋ยวมันจะปกปิดได้ดีมากต่อไปเราจะใช้คอนซีลเลอร์ของ The Same นะคะ เบอร์ 02 แล้วก็แปรง ถ้าเราอยากให้หน้าเราเนียนมากๆอะทุกคน เชอรี่คิดว่าใช้แปรงอะจะเนียนมากกว่าใช้มือนะ บางคนก็ชอบใช้มือในการแบบกลบพวกรอยสิวหรือว่าพวกใต้ตา แต่ส่วนตัวเชอรี่คิดว่าแปรงอะจะกลบพวกรอยสิวได้ดีกว่านะคะ เชอรี่ก็จะเอาคอนซีลเลอร์มาป้ายตรงมือก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้แปรงอะ tap ๆมันไป เราเคยเห็นช่างแต่งหน้าที่เกาหลีอะส่วนมากเขาก็ไม่ได้ใช้มือกันนะคะทุกคน เขาก็ใช้แปรงเนาะ ตรงนี้เรามีสิวแล้วก็ค่อยๆกลบมันไป ทุกคนดูได้เลยคือแบบหน้าเนียนมาก อันเนี้ยก็เป็นเทคนิคเล็กๆเลยนะคะ ก็คือใช้แปรงจะดีกว่านะ คือมันเนียนจริงๆอะทุกคน แล้วคอนซีลเลอร์ที่เชอรี่เลือกใช้คือใช้ดีเหมือนกันของ The Same อะทุกคน ใช้มาหลายหลอดแล้วอะคือมันใช้ดีมันเข้ากับสีผิวเราดี ไม่ได้มีค่าสปอนเซอร์หรืออะไรนะคะ คือซื้อมาตั้งแต่แบบอยู่ญี่ปุ่นแล้วอะคือแบบมันใช้ดีจริงๆค่ะทุกคน ต่อไปก็ทาแป้งนะคะ อันนี้ก็ใช้ของรันรีทัศน์ คือจริงๆตัวเนี้ยก็ซื้อนานแล้วแหละ แล้วก็เพิ่งมีโอกาสได้ใช้นะคะ เพราะปกติเวลาเชอรี่ทาพวกรองพื้นหรือว่าคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ยเชอรี่จะไม่ค่อยชอบทาแป้งเท่าไหร่ เพราะว่าเชอรี่เป็นคนที่ชอบแต่งหน้าอะไรให้มันดูฉ่ำๆเนาะ แต่วันนี้เชอรี่อยากให้หน้าเนียนยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรต้องใช้แป้งเพิ่มเข้าไปอีกเนาะ มันจะได้แบบเซตหน้าให้มันเนียนมากๆ เราจะใช้แปรงนะคะ มันจะทำให้ดูแบบเนียนแบบธรรมชาติ เขียนคิ้วก็ตัวเดิมเลยค่ะ ก็คือของเคสมาว่าเคสหรือเกตเคสเคสปะ เคสหรือเกตนั่นแหละเดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้กันแล้วกันนะคะจำไม่ได้แล้วของเกตหรือเคส ตัวนี้เชอรี่ก็ใช้บ่อยอยู่เหมือนกันนะคะเชอรี่มีความรู้สึกว่ามันให้สีแบบว่าธรรมชาติดีอะแล้วก็ติดทนอยู่นะ จะบอกว่าแปรงทั้งหมดที่ใช้นะคะเป็นของโจวีน่าค่ะก็คือของคุณแก้มกี้เราอุดหนุนเขาหลายตัวเลยนะจริงๆก็มีรองพื้นของโจวีน่านะคะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้หยิบมาใช้เราลองใช้ของสีจันก่อนอยากจะทดลองหลายๆตัวถ้าอันไหนดีก็อยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนเหมือนเป็นหนูทดลองปะ สำหรับตาวันนี้นะคะก็จะแต่งแบบเบาๆแล้วก็แต่งหน้าแบบเบาๆเนาะแต่ว่าเราจะเน้นผิวที่แบบดูเนียนกริบเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลือกใช้ของอีกิปค่ะตัวใหม่เลยที่เขาเพิ่งออกมาใหม่ยังไม่ได้รีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะเดี๋ยวมีโอกาสก็จะรีวิวให้ทุกคนดูเนาะ คือไม่ว่างมากเลยอะช่วงเนี้ยทุกคนคืองานเยอะมากเดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะรู้สึกถ้าจะไม่ผิดมันจะมีเบอร์01แล้วก็อันนี้เบอร์02นะคะมันออกมา2ตัวเนาะ รอมีโอกาสก่อนนะทุกคนวันนี้เราจะลงสีอ่อนไปก่อนก็คือสีนี้นะ แล้วก็จะตามด้วยสีนี้ เอาเฉพาะตรงหางก็พอ วันนี้จะเน้นแบบเบาๆ เราว่าสีของอีกิมันก็ให้ความธรรมชาติแล้วก็สีสวยอยู่นะ อย่างที่บอกวันนี้เราจะไม่ค่อยเยอะเท่าไร เบาได้เบา สีเดิมค่ะ ทาใต้ตา สีเหมือนเดิมเหมือนกันค่ะทาตรงหางตานิดนึง วันนี้จะทาวิงวิงไหมทุกคนทานิดนึงก็ได้นะเอาสีนี้กันแล้วกัน นิดเดียวพอ อุ๊ยเอาตรงหัวตานิดนึงดีกว่าเห็นสีมันสวยดี ต่อไปดัดขนตากันค่อยๆขึ้นไปนะคะมันจะทำให้งอนมากขึ้น วันนี้ก็เลือกใช้มาสคาร่าของ Maybelline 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 ขำเองตลกเองอีก หน้าเนียนมากเลยอะทุกคน ต่อไปปัดแก้มนะคะ ก็ใช้ของตัวนี้เลย ของ The Same เหมือนกัน ตัวนี้มันก็จะให้ดูแบบธรรมชาติแล้วก็มีความส้มๆนิดนึง แต่ว่าเราปัดไม่เยอะนะคะ เราอยากจะให้ความเนียนของหน้าเนาะ ปัดนิดนึง นิดเดียวพอ ขอนิดนึงนะ รู้สึกว่าตามันยังแบบไม่คมอะไรเงี้ย ก็จะใช้สีนี้นะคะ คือปกติเชอรี่จะไม่ค่อยชอบใช้อายไลเนอร์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าอยากจะให้แบบ ยังคงความเป็นแบบธรรมชาตินิดนึง เฮ้ยลืมบอกทุกคน อันนี้ก็คือของ Too Cool for School ใช้ดีมากๆ เพราะว่ามันเข้ากับสีผิวลี่ดี ใครที่เห็นคลิปแต่งหน้าเชอรี่บ่อยๆก็จะเห็นแล้วแหละว่าเชอรี่ใช้ตัวนี้บ่อยมาก จมูกกันต่อไม่รอแล้วนะ ทุกคนดูสิคือ shading คือมันสีสวยแล้วก็ดูธรรมชาติมากๆ แล้วมันเข้ากับสีผิวลี่ดีก็เลยชอบมากๆเลยนะตัวเนี้ย ไปหาซื้อได้เลยนะที่ Shopee ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แต่ของเกาหลีเคยเห็นพวก beauty blogger ฝั่งเกาหลีใช้เยอะมากทุกคนก็เลยซื้อตามแล้วมันก็ดีจริงๆอะ่ะ ต่อไปเราก็จะมาทาลิปวันนี้ใช้ของ Dior เราจะทาสีเบอร์ 321 ก่อน ต่อด้วยเบอร์ 661 สีนี้จะออกแบบแดงๆทาข้างในอ่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนเป็นไง เนียนกริบเปล่าได้เห็นป่ะทุกคน เมื่อต้นคลิปนะคะ ก็จะมีรอยสิวตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ คือแบบเนียนมากๆ เห็นไหมทุกคนมันเป็นวิธีที่ง่ายมากๆก็อย่างที่บอกเทคนิคของเชอรี่นะคะ ก็จะใช้แปรงในการกลบพวกคอนซีลเลอร์ แล้วก็จะใช้ฟองน้ำในการเกลี่ยพวกรองพื้นนะคะ มันก็จะเนียนมากๆทุกคน แต่อย่างที่บอกนะคะ ทุกคนการกลบพวกรอยสิว พวกจุดด่างดำเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าปะ เฉพาะหน้าเปล่า อ๋อ เป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราไม่อยากให้มีพวกรอยสิว พวกจุดด่างดำนะคะ เราต้องแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุเลยมันถึงจะหน้าเนียนใสแล้วก็เรียบเนียนมากๆ ฉะนั้นอย่างที่บอกเราต้องเลือกผลิตภัณฑ์อะไรที่มันรักษาตรงจุดนะคะ เมื่อต้นคลิปเชอรี่ก็ได้แนะนำเซรั่มตัวหนึ่งไปให้ทุกคนไปลองใช้กันดูนะคะ ก็คือตัวนี้มันช่วยรักษาพวกรอยสิว พวกจุดด่างดำเราก็จะได้หน้าเนียนใสยิ่งขึ้น โอเคค่ะ คลิปนี้เชอรี่ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะ แล้วก็มาคอมเมนต์คุยกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ